นายจ้างให้ลาคลอดแค่ 30 วัน เป็นกฎบริษัทได้ไหมคะ ต้องขอย้ำอีกรอบเลยนะ กฎบริษัทที่ขัดต่อกฎหมาย เป็นโมฆะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 150 ต่อให้เซ็นรับทราบยินยอมก็ไม่มีผลอยู่ดี ดังนั้นนายจ้างจะต้องกำหนดให้สิทธิ์ลูกจ้างตามที่กฎหมายกำหนดเท่านั้น ให้สิทธิ์มากกว่าได้ แต่ให้น้อยกว่าไม่ได้นะคะ ดังนั้นเมื่อกฎหมายใหม่สิทธิ์ลาคลอด 120 วัน มีผลบังคับใช้แล้วนายจ้างก็ต้องกำหนดให้ลูกจ้าง ตรงตามที่กฎหมายกำหนดเท่านั้น ตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา 41 และก็ต้องจ่ายค่าจ้างให้ครบ 60 วัน เต็ม 100% ด้วยตามมาตรา 59 รวมถึงเมื่อกรณีที่ลูกจ้างเขาลาคลอดครบ 120 วันแล้ว แต่ว่าบุตรของเขามีอาการป่วยที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคแทรกซ้อน ลูกจ้างมีสิทธิ์ลาต่อเนื่องได้อีกไม่เกิน 15 วัน โดยนายจ้างจะต้องจ่ายค่าจ้างให้ 50% ในระยะเวลาไม่เกิน 15 วัน แต่ว่าลูกจ้างก็จะต้องแสดงใบรับรองแพทย์ประกอบการลาด้วยนะคะ